เือกสะท้อนมุมมองการวัดคุณค่าสิ่งต่างๆของเราสิ่งที่เราเลือกจริงๆสะท้อนคุณค่าตัวเราต่างหากดังนั้นเราให้คุณค่ากับสิ่งใดแสดงว่าตัวเราเนี่ยเราตัวเอาเอาตัวเรากำลังไปวัดกับสิ่งนั้นถ้าเราให้คุณค่ากับเงินเราแสดงว่าตัวเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเงินถ้าเราเลือกพระเจ้าคุณค่าเราก็เท่ากับพระเจ้าถ้าเราเลือกอะไรก็ตามเราเลือกความบาปคุณค่าชีวเราก็เท่ากับความบาป ดังนั like word, değil, ้นทุกอย่างในความเป็นเราคือการเลือกของเราทั้งสิ้นสถานการณ์ต่างๆนั้นเป็นเหมือนโจทย์หรือคําถามแต่การเลือกคือคําตอบที่เราต้องการดังนั้นในเช้าวันนี้นั้นทุกคนเราจะเลือกคําตอบแบบไหนและถ้าเราเลือกอย่างถูกต้องเราจะพบคําตอบอย่างถูกต้องอย่างแน่นอนทุกอย่างไม่ว่าเราจะเผชิญกับการทดลองเราจะชนะการทดลองไม่ว่าชีวของเรานั้นจะลงเอยอย่างไรขึ้นกับการตัดสินใจเลือกของเรา ชีวิตหลายครั้งไม่ใช่หนทางที่โปรยด้วยกลีบดอกกุหลาบแต่บางครั้งชีวิตนั้นเป็นเหมือนเส้นทางที่ย่ําไปบนหนามของกิ่งกุหลาบพระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าจะนําเราโดยที่ไม่เจอกับปัญหาแต่ปรงสัญญาว่าพระองค์จะอยู่ร่วมกับเราในปัญหาและนําเราผ่านไปให้ได้สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องดีใจไหมที่พระสัญญาของพระเจ้าข้อนี้ยังเป็นจริงเสมอแต่หลายครั้งเราลืมพระสัญญาข้อนี้ เราคิดว่าทําไมพระเจ้าชีวิตของเราต้องมีปัญหาพระเจ้าไม่เคยสัญญาว่าชีวิตของท่านจะไม่มีปัญหาแต่ลงสัญญาว่าในทุกปัญหาพระเจ้าอยู่ด้วยนี่คือสิ่งที่พระสัญญาวันนี้ท่านจะเชื่อในพระสัญญาหรือท่านจะเชื่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ไม่ได้บ่งบอกว่าพระเจ้ามาอยู่ด้วยแต่พระสัญญาเป็นตัวชี้ชัดและการันตีและให้รับหลักประกันว่าพระเจ้าอยู่ด้วย